เราก็อยากมีตู้เย็นในรถ คือผมไม่อยากเอาที่จุดบุหรี่ไปต่อกับแบตลูกหลัก แล้วถ้าแบตหมดโอเค ผมมี power jump start ลองคิดถึงในเคสว่าผมอยู่ในป่า แล้วผม jump start ได้แค่ครั้งเดียว ผมณรงค์ศักดิ์ทองแก้วนะครับ ชื่อชื่อแอดนะครับ ทำงานเป็นวิศวกรฝ่าย service ให้กับบริษัท เอ บี บี Electrification นะครับก็ในเลกก็คือก็ไปช่วยสร้างโรงเรียน แล้วก็ไปบริจาคของบนดอยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถือโอกาสเลยไปพักผ่อนกับธรรมชาติด้วย ผมใช้รถเป็น Mitsubishi Titan สี่ จี หกสิบสี่ ก็เอามาทำเป็นรถ camping truck เราก็อยากมีตู้เย็นในรถ เพราะว่าเราใช้ถังน้ำแข็งแล้วบางทีบางวันเราก็ซื้อน้ำแข็งไม่ได้ของกินเสบียงก็จะเน่าแล้วอยากมีตู้เย็นเนี่ยเราก็เลยต้องมีระบบไฟที่เป็น ดี ซี to ดี ซี ก็เลยมาหาผลิตภัณฑ์ที่จะใช้เป็นตัว charger ครับที่ผ่านมารถผมมีแบตเตอรี่ลูกเดียวตลอดเพียงแต่ว่า upsize จาก เจ็ดสิบห้า แอมป์เป็น หนึ่งร้อย แอมป์ตะกั่วกรดนี่แหละ แต่ตอนนี้คือเรากำลังทำลูกที่ สอง ที่เป็น dual แบตเตอรี่ นอกจากตู้เย็นก็ส่วนมากก็จะเป็นแค่ แอล อี ดี แต่ แอล อี ดี ผมก็จะเป็นซ้ายขวาหน้าหลัง เราขึ้นดอยตอน ห้า ทุ่มถึงตีสามซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างมีไฟหมด เพราะฉะนั้น load มันเยอะ มีรอก winch หน้าหลังที่เอาไว้ดึงรถด้วย เผื่อรถเกิดอุบัติเหตุ คือมันสามารถกู้รถได้ด้วย winch สองตัวผ่านรอกทดอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น load จะค่อนข้างเยอะ ตอนนี้โจทย์ก็คือว่า หนึ่ง ถนอมแบตเตอรี่ สอง คือมีแบตเตอรี่สำรองใช้กับโซลาร์เซลล์ได้ แล้วก็ สาม คือไม่ต้องมาแบกถังน้ำแข็ง คือผมไม่อยากเอาที่จุดบุหรี่ไปต่อกับแบตลูกหลัก
ครับ
แล้วแล้วถ้าแบตหมดโอเค ผมมี power jump start
ฮะ
แต่ถ้าลองคิดถึงในเคสว่าผมอยู่ในป่า แล้วผม jump start ได้แค่ครั้งเดียว ผมก็จำครั้งที่ สอง ไม่ได้แล้ว
ครับ
อะไรประมาณนี้ผมก็เลยอยากได้ระบบที่มันมีการชาร์จอย่างดีให้กับแบตลูกสำรองที่ใหญ่หน่อย
อธิบายง่ายๆอย่าง ดี สองห้าศูนย์ เนี่ยก็เอาไว้แยกแบตเตอรี่ลูกสตาร์ทกับลูกที่เราใช้ไฟไปต่อตู้เย็น ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟจนหมดเนี่ยไอตัว ดี สองห้าศูนย์ มันจะกั้นไว้
มันจะกั้น
ไม่ให้มันมาดึงไฟจากแบตสตาร์ท ส่วน Smart Pass Smart Pass ไว้แยกประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้า คือระหว่างที่รถวิ่งฮะอย่างตู้เย็นเนี่ยก็ดึงไฟจากไดชาร์จโดยตรงเลย ไม่ไปดึงไฟจากแบตเตอรี่ แล้วเวลาเราถึงเราถึงแคมป์เนี่ยเราจอดค่อยไปดึงไฟจากแบตเตอรี่
อ่า
แบตมันจะได้แบบพอเราจอดเนี่ยแบตมันจะได้เต็ม ถ้าเกิดไม่มี Smart Pass เอ่อระหว่างที่รถวิ่งครับตู้เย็นก็ดึงไฟจากแบต แบตมันก็อาจจะไม่เต็มตอนที่เราจอด เพราะฉะนั้นการที่มี Smart Pass เนี่ยช่วยให้เราได้ใช้ตู้เย็นได้นานขึ้นตอนที่จอดแล้วพอพอไปถึงที่หมายแบตเต็ม
ใช่ ใช่ แล้วก็เราก็สำรองไว้อีก สองร้อย แอมป์ฮาวเอาไว้เอาโซล่ามาชาร์จอีกทีหนึ่ง
ครับ อ่าแล้วก็มีอ่ามีโซล่าชาร์จเสริมเข้าไปด้วย
ใช่
ก็อยู่ได้สี่
อยู่ได้สักอยู่ได้สักสองคืนก็โอเคสองสามคืนเนี่ยเราเราไปลางานไม่ได้นานขนาดนั้นก็แล้วสามคืนนี้ก็เบื่อแล้วต้องกลับเมืองแล้ว
สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี อาร์ เทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์